នាងឌុយរង ឲ្យស្ដាប់
โอ้ยเนียงดุยรองไอ้สดับ
ចា
อีเนียงไม่เกะ
<laughs> នាងថ្មិញតមាត់ហើយ នាង
โอ้เนียงนาทมิงนะลวกสีมาได้
ហេมันលក់ស៊ីទេបេដាមិនត្រូវលុកទៅដោះក្រវ៉ាត់ចូល លេងស្ដី
เออ เพลงโอ้ย
លេង
นี่โมถอยมาร้องเพลง
មកយកน้ำแข็งក៏ផងបងបីប្រាំងចង់ ស្ដាប់ ភ្លេង យកឲ្យរងភ្លេង
อ๋อบองใบพระองค์บองวัด โอ้บองวัด
បង รักนี่ បងรัก
บองวัดบองนุย
នេះជាឲ្យ រងភ្លេងគេស្ដាប់
นี่ โอ้ร้องเพลงโอ้ยเนียงนุยร้องไอ้สดับ
ចានាងឌុយរងឲ្យ ស្ដាប់
โอ้ยเนียงดุยร้องไอ้สดับ
ចា
อีเนียงไม่เกะ
<laughs> នាងថ្មិញតមាត់ហើយ នាង
โอ้เนียงนาทมิงนะลวกสีมาได้
ហេมันលក់ស៊ីទេបេដាមិនត្រូវលុក
โอ้ใครจะลวกทมิงสีมาได้เนียง เรียมเตราล็อก อีเมนเต้นี่เคาะเลย
ដា មិនត្រូវលុកពីលដងហើយដាមិនត្រូវលុកខាងលើវាដោះចេញមកវាដើរទៅទៅនឹងដោះចេញមិនបាន
កង្ហក់ បាបเนื้อ កង្ហក់
តែ ខាងក្រោម នៅស៊ីអុយទៅវារបូតមកមក เลยដោះពួតចូល
โกหกบาปนะนี่บาปนะโกหก
ไม่บามไม่ได้ก็หก
เอาฟันไปขายกินหมดแล้วบอก
ไม่ได้ขายปัน
ไปไหนจ๊ะ
มันหลุดหมดแล้ว
เหรอฟันปลอมนะไปขายกินบ่
สุดเล็กเครื่อง แล้วฟันปลอมน่ะนะ
ขายเท่าไหร่
มันหลุดหมดไม่ได้ขายละ
นี่มาทำไมมาร้องเพลง
มาร้องเพลงให้ฟัง
โอ้มาร้องเพลงให้ ท่านนุ้ยกับท่านวัดฟังเหรอ
ใช่
เพลงอะไร
เหรอเพลงอะไรดีล่ะ ก็อยากเจอคนจริงใจก็
โอ้
ฟังแล้ว
กี่เบื่อเฮ้ย
แต่มันได้นอยเพลงโอ้ยเจีย
เบื่อแล้วเบื่อแล้วอยากเจอคนจริงใจ
นัดพบหน้าอำเภอ
ฮะ
นัดพบหน้าอำเภอ
กี่ร้องจ้าจ้ะ
ความรักความรักเจ้าข้าก็อยู่จู่ก็มาไม่ทันตั้งตัว
อ๋อ อาลวงเมื่อทำไมอาลวงเมื่อมันบะเมียนเพลงเอา
เจ โยดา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 สาวมาฟัง
หามาด่าเพลงเอาไม่ต้องใส่ซาว
เฮ้ย
เอาลองท่อนหนึ่ง
ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่วแต่เจ็บใจวิวไหวจนรัว กลัวไม่กลัวเสียเมื่อไร ตาดาเพลดาตาวเมื่อหนังตาวไอ้ครับ
<laughs> สาวจำไงกร้อยสาวเดี๋ยววันหลัง้
โอ เนี่ยนะ
อ๋อนี่มาเอาน้ำแข็ง
มาเอาน้ำแข็งไปแต่น้ำเย็นเดิม
ไปเอาไปเอาน้ำแข็ง
ขอบคุณมากนะคะ
เอาน้ำแข็ง โอ้นี่ มาก็สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับ <laughs> มาร้องเพลงให้ท่านวัดฟังนะครับ <laughs> โยเตยจะเอ็ดเด้อ
เออ
โยเตยรูดมารอบนะ
อ๋อ
ดะตัวเจริญ <laughs>
มาโตมาพังปะได้
ตีมโพตีตีด
มันทองทมปะหน้าดาบโต
ตีได้ปิงทองหน่วย ไว้บะเดอเจริญรอบเบื่อ <laughs> วันนี้ได้เงินแล้วครับวันนี้ได้เงินแล้วยังไม่จ่าย
ไม่จ่ายได้ไง20 บาทแล้วนะ
เย็นแล้วไม่จ่ายครับจ่ายแล้วเมื่อเช้าครับ
โอ้ตอนเย็นก็จ่ายเพลง
เออ
เอามา20 บาทไหม
โอ้
ซื้อน้ำโค้กเป๊ปซี่ไปแบ่งน้องยาป๋องกินด้วย
โอ้
อ่า
นู่นเดี๋ยวท่านวัดให้ทิปอ่ะท่านวัดร้องเพลงให้ฟังหนึ่ง
ยับเอ้ย
<laughs>
มันโคกเลย
มันกับเป๊ปซี่ไปเยอะ
เมื่อเช้าจ่ายเบี้ยเลี้ยงไปแล้ว20 บาท
เบี้ยเลี้ยงมาง่าย20 บาท
เย็นจะเอาอีก <laughs> ให้เย็นเอาอีกให้ท่านวัดจ่ายไป เติบเตียเนอะ ไม่ตะกวนกี่